เรามาดูสรุปราคาของ MacBook Air MacBook Pro นะครับ ที่จะวางขายในไทยกันครับ สวัสดีครับผมเด่นนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DOODENSTUDIO นะครับ และคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตราคาของ MacBook Air และ MacBook Pro นะครับ ที่เปิดตัวเมื่อคืนนะครับ แล้วเขาก็เปิดตัวชิปเซตตัวใหม่นะครับของ Apple นั่นก็คือชิปเซต M1 หรือว่า M หนึ่ง นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปเปิดตัวเมื่อคืนนะครับ ก็พบว่าสิ่งที่เราคาดหวังนะเป็นจริงหลายข้อนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ก็ MacBook Air เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถประหยัดพลังงานเนี่ยใช้ต่อเนื่องนะครับได้ถึง สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งยาวมากนะครับ แล้วก็ MacBook Pro เนี่ยได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยก็คือแบบ เอ่อ ใช้งานทั่วๆไปอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบทำงานหนักนะ แต่ถ้าทำงานหนักเนี่ย ถ้าเป็นอย่าง MacBook Air เนี่ยอาจจะลดลงมาเหลือสัก สิบห้าสิบหก ชั่วโมงก็หรูละ จริงๆผมว่าสัก สัก แปด ชั่วโมงก็หรูแล้วนะ ก็คือถ้าเราแบบทำงานยาวๆนะ ก็คงจะไม่ค่อยมีใครที่แบบว่านั่งทำงานยาวขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยแอปในมือถือเราสามารถเอามารันบนคอมพิวเตอร์ได้อย่างแบบสบายใจเลยนะ ก็คือเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับ เรื่องนี้เนาะ และหลังจากหลังจากจบการพรีเซนต์ของเขานะครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยราคาไทยเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับ คือเขาเปิดตัวเนี่ยอย่าง MacBook Air นะฮะ เขาบอกว่าเปิดตัวอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ดอลลาร์นะ ก็ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยจะลดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ซึ่งเราเอามาคูณเป็นเงินไทยเนี่ยเราก็ไม่ชัวร์ใช่ไหมว่ามันจะเท่าไหร่ แต่เผอิญว่าผมเข้าไปดูในเว็บของ Apple ครับ เขาบอกราคาเรียบร้อยนะครับ เป็นราคาเริ่มต้น เพราะว่าเขายังไม่ได้แบบวางจำหน่ายจริงนะ เขาก็แบบว่าเป็นราคาเริ่มต้นเพื่อให้แบบเราเนี่ยเข้าไปดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเปิดตัวจริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะอัพสเปคอัพอะไรได้อีกนะครับ มาดูตัวนี้เลย MacBook Air นะครับ ซึ่งเป็น MacBook ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นชิป M หนึ่ง นะครับ พร้อม จี พี ยู แปด Core และ จี พี ยู เจ็ด Core อ่า สังเกตนะครับ มันจะมีอยู่ สอง อันนะ มันจะมี จี พี ยู แปด Core กับ จี พี ยู เจ็ด Core ไอตัว จี พี ยู เนี่ยคือหน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่างบประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ ก็เป็น จี พี ยู เจ็ด Core ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะได้ตัว ฮาร์ดดิสก์ นะครับ เอส เอส ดี นะฮะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ อ่า แรม แปด นะครับผม อ่า นี่เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ และสิ่งที่ผมสังเกตดูก็คือตัวนี้เนี่ย MacBook MacBook นะครับ ตัว ตัวที่ขายก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็น Intel Gen แปด นะครับ ตัวนั้นไม่มีขายนะครับ บนเว็บนะฮะ ไม่มีขายแล้วนะครับ จะเหลือตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น และอีกตัวหนึ่งก็คือกระโดดไปเป็น Gen สิบ นะครับ Intel Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด Gen สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือโดดขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ตัวแรกนะ ราคาตัวแรก มาตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ก็ยังเป็น MacBook Air อยู่นะ MacBook Air นะครับ ซี พี ยู แปด Core นะครับ แล้วก็ จี พี ยู แปด Core อันเนี้ยเพิ่มความจุของ ฮาร์ดดิสก์ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห ตัวจัดเต็ม จัดเต็มเนี่ยผมว่าน่า น่าโดนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคามันยังถูกกว่าตัว MacBook Pro นะ ตัวนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เออ ได้ ซี พี ยู นะครับ M1 แปด Core แล้วก็ จี พี ยู แปด Core ว่า ซี พี ยู รุ่นใหม่ของ Apple เนี่ย เขาเอา จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยมารวมกันเรียบร้อยแล้ว เขาคิดค้นแบบประมาณว่า เออ ตอนแรกเนี่ยชิปเนี่ยมันทำงานแยกกัน แล้วมันอยู่คนละที่นะครับ เขาเลยเอามารวมกัน ให้มาอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่าเล็กมากๆนะครับ ห้า นาโนเมตรเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน แล้วประมวลผลรวมกันเลย เออ มันทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันเร็วมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าโดนนะครับ แล้วก็เขาเคลมว่าตัว MacBook Air เนี่ยมันร้อนน้อยกว่าเดิมนะฮะ เออ คือมันเล็กลงนะ ซี พี ยู มันเล็กลง มันก็น่าจะร้อนน้อยกว่าเดิมนะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะ ทวนราคานะครับผม MacBook Air นะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ย ชิปเซ็ต M1 นะครับ M หนึ่ง นะครับ อ่า จี พี ยู เจ็ด Core นะครับ ซี พี ยู แปด Core นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แรม แปด เหมือนกันนะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อ่า แรม แปด เหมือนกันนะครับ รอม ห้าร้อยสิบสอง แต่ว่าจะได้ จี พี ยู เพิ่มจาก เจ็ด เป็น แปด นะครับ ตัวนี้เนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่ะ แล้วมาดูฝั่งของ MacBook Pro กันบ้างนะครับ MacBook Pro เนี่ยเรียกว่า เออ มัน มันโปรหลายๆอย่างนะครับ เรื่องแรกที่ผมเห็นชัดก็คือแบตเตอรี่มันโปรกว่า กว่าตัว Air นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยตัว Air มันจะแบบใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัว Pro เนี่ยแซงหน้าไปแล้วนะครับ Air เนี่ยมีการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ แม็กอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่าตัว Pro เนี่ยเขาเคลมว่าได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง เยอะกว่าไป สอง ชั่วโมงเลยนะ เออ อันนี้เนี่ยตัว ตัวราคานะครับของรุ่น สิบสาม นิ้ว MacBook Pro นะครับ ตัวนี้จะได้ชิปเซต ซี พี ยู ที่ แปด Core แล้วก็ จี พี ยู แปด Core เลย จะไม่มี เจ็ด Core นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ จะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เออ ก็ถือว่าถ้าเป็นตัวก่อนนะครับ ตัวก่อนที่เป็น Gen สิบ นะฮะ ตัวนั้นเนี่ยจะ สี่หมื่นสองพัน แล้วก็ฮาร์ดดิสก์จะน้อยกว่านี้นะครับ ฮาร์ดดิสก์น้อยกว่านี้ แล้วก็ความเร็วน้อยกว่านี้ ตัวนี้ถือว่ามาทดแทนแล้วก็เรียกว่า ลบ ตัวเดิมที่เป็น Intel เนี่ย Gen สิบ บางตัวแล้วก็ Gen แปด เนี่ยก็คือถูกตัวนี้ลบล้างไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้แรงกว่าแล้วก็ค่อนข้างที่แบบเออดีกว่านะครับ ถูกกว่าอีกต่างหากนะฮะ ถ้าดูในหน่วยของราคานะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยถือว่าถูกกว่าตัวที่แล้วมากๆเลยนะครับ รุ่น สิบสาม นิ้วเนี่ย รุ่น สิบสาม นิ้วจะ ยังคงมี Core ไอ ห้า อยู่นะครับ Core ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ ROM เอ่อ ผมติดมือถือนะ <laughs> จริงๆไม่ได้ มันไม่ได้เรียกว่า ROM นะครับ มันเรียกว่า Hard Disk เนาะ Hard Disk ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ อันนี้เนี่ยได้ แรม สิบหก เลยนะ ได้ แรม สิบหก นะครับ เอ่อ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า ส่วนตัว ส่วนตัวที่ใช้ชิปเซ็ต M วัน เนี่ย ก็คือจะยืนพื้นอยู่ที่ แรม แปด นะครับ อ่า เพราะว่าผมคิดว่าคือ แรม แปด เนี่ยก็คือน่าจะเหลือๆของเขาแล้วนะฮะ ชิปเซ็ตที่ใช้ Intel Core ไอ ห้า นะครับ Gen สิบ นะฮะ ก็ยังมีตัวที่ความจุ หนึ่ง เทอยู่นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะได้ความจุเยอะๆนะครับ ใน MacBook Pro เนี่ย เขาก็ยังมีขายอยู่นะครับ ใน ในเว็บของ Apple นะครับ หก ราคา หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เออ รุ่นนี้ใครที่แบบยังอยากได้อยู่นะครับ ก็สามารถไปสอยกันได้นะ แต่มันค่อนข้างที่แบบราคาสูงนิดนึงนะ เป็นผมนะครับ ผม ผมเลือกจอ สิบสาม นิ้วนี่แหละ แล้วก็ความจุเนี่ย ผมใช้ตัว Hard Disk เป็น External Hard Disk ดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีผมเก็บงานไว้หลายอย่างนะครับ ต้องใช้ External Hard Disk เก็บไว้นะครับ แล้วก็ ค่อยเอามาเสียบ แล้วก็เอามารันในการทำงานมากกว่านะครับ ดังนั้นผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของความจุภายในสักเท่าไหร่นะครับ ถ้า สองห้าหก เนี่ยกำลังพอดีนะครับ ส่วนตัวผมนะ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น สิบหก นิ้วสำหรับ MacBook Pro นะครับ MacBook Air เนี่ยเขามีแค่ สิบสาม นิ้วนะครับ เพราะว่ามันจะได้คงคอนเซปต์ว่าเป็น Air นะฮะ ส่วน MacBook Pro เนี่ยมันมี สิบสาม นิ้วกับ สิบหก นิ้ว ตัว สิบหก นิ้วนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรเซสเซอร์ หก core นะครับ อ่า หก core เนี่ยยังเป็น ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด รุ่น เก้า อยู่นะ อ่า ไอ เจ็ด รุ่น เก้า เป็นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี นะครับ Radeon Pro ห้าสามศูนย์ศูนย์ เอ็ม นะครับ อ่า อันนี้ก็คือตัวหนึ่งละ แล้วก็ ROM อ่า ROM อีกแล้ว <laughs> Hard Disk ห้าร้อยสิบสอง นะครับ แรม สิบหก กิกนะครับ อ่า รู้สึกว่ารุ่น สิบหก เนี่ย สิบหก นิ้วเนี่ยจะเป็น จะไม่มี M วัน นะครับ ยังไม่มีนะ เรียกว่ายังไม่มีดีกว่า ผมคิดว่าอนาคตเขาคงจะเปลี่ยนเป็น cpu M วัน อ่า ทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังเป็น Intel นะครับ ถ้าดูนะฮะ ผม ผมลองดูสรุปนะ ไอตัว MacBook Air เนี่ย อันนี้คือหน้าจอของตัวสรุป MacBook Air ที่เขาพรีเซนต์เมื่อคืนนะครับ เขาบอกว่า จะมีการ ใช้ ซี พี ยู นะครับ ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เนี่ยเร็วขึ้น สามจุดห้า เอ็กซ์ เลยนะ สามจุดห้า เท่าเลยนะ แล้วก็กราฟิกเนี่ย ห้า เท่า แต่ตัวกราฟิกเนี่ยผมวงเล็บไว้นิดนึง ผมคิดว่าเขาใช้ จี พี ยู ตัว แปด core นะครับ ที่แบบตัวเร็วสุดของเขาเนาะ เป็นตัว เป็นตัวมาเขียนในเนี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อ เพิ่มขึ้นหลายอย่างเลย อย่างแบตเตอรี่ที่ สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย คือมันเพิ่มขึ้นถึง หก ชั่วโมงเลยนะ คือแบบยาวนานขึ้น หก ชั่วโมง ตัวเก่ามันอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นี่โอ้โห แบบขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะฮะ อืม แล้วก็เขาบอกว่า มัน MacBook Air เนี่ย มันก็จะเงียบลงนะครับ เพราะว่าจริงๆไม่มีพัดลมแล้วนะ ไม่มีพัดลมนะครับ มันก็ต้องเงียบอยู่แล้วนะครับ แต่ในความเงียบครั้งนี้เนี่ย มันมาเงียบพร้อมกับ ความร้อนที่น้อยนะครับ ก็น่าชื่นชมนะครับ น่ารอลุ้นที่แบบว่ามันเปิดขายปุ๊บเนี่ยขายดีแน่นอนนะครับผม โอเค และนี่ก็คือสรุปราคานะครับ จากเว็บไทยนะ ของ MacBook Air MacBook Pro นะครับ ที่ใช้ชิปเซ็ต M1 นะครับ เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Apple นั่นเองนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะถูกใจนะครับ ในราคาตรงนี้ แล้วก็เตรียมตัวไปซื้อกันได้เลยนะครับผม และช่องผมนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ในช่องผมแล้วรู้สึกว่า เออ มีคำแนะนำดีๆนะฮะ อยากจะแนะนำว่า เออ ควรจะทำคลิปแบบนั้นแบบนี้นะฮะ ก็บอกกันได้นะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ